What's up นี่ฮาวสวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะผมจะมาเปิดปฏิทินรองเท้าประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปตอนที่สองแล้วนะครับ เป็นคลิปของครึ่งเดือนหลังแล้วนะ ก่อนที่จะไปเริ่มดูรองเท้าต่างๆที่ออกในเดือนนี้นะครับ ขออนุญาตแจ้งข่าวอัปเดตสำคัญนะครับ ก็คือ YouTube Membership ของช่อง Ker Wu นะครับ ใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็เตรียมตัวลุ้นรับของรางวัลประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ เป็นเสื้อสลาเฟกนะครับหนึ่งตัวหนึ่งรางวัลเนาะผมเองก็มีความคิดว่าจะเลือกของรางวัลนะครับ ประจำทุกๆเดือนเลยนะครับสำหรับ YouTube Membership นะครับ ยังไงใครที่สนใจอยากจะสมัครมาเป็นสมาชิกของช่องนะครับ แล้วก็มาร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลทุกๆเดือนนะครับ สามารถกดปุ่มที่ปุ่มจอยนะครับ ข้างปุ่ม subscribe นะครับสำหรับใครที่ใช้มือถือก็ไม่เห็นแน่นอนครับปุ่มจอยมันจะมีแค่บนคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ที่แนบให้อยู่ใต้วิดีโอนี้ครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ มาสนับสนุนแล้วก็ร่วมสนุกกันทุกๆเดือนเลยนะครับสำหรับ YouTube Membership สมาชิกช่องของช่อง Ker Wu นะครับ ขอบคุณมากครับทุกคน กลับมาดู Sneaker Drop ในเดือนนี้กันนะฮะว่ากรกฎาคมมีรองเท้าอะไรกันบ้างนะครับ มาก่อนเริ่มกดไลค์มาก่อนคนละหนึ่งทีให้กันได้เวลาคนละหนึ่งทีนะครับ แล้วเรามาเริ่มดูปฏิทินรองเท้าประจำเดือนนี้กันเลยนะครับ let's go มาเริ่มกันวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ กับ Nike Dunk Low Sail Multi Camo นะครับผม Nike Dunk เนี่ย อย่างที่บอกนะครับว่ารุ่น Dunk เนี่ยตอนนี้มันเป็นกระแสหลักเนาะสำหรับวงการ sneaker กับ Nike นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีปฏิทินรองเท้าหรือว่ามี sneaker drop ยังไงทุกคลิปมันก็ต้องมี Nike Dunk ครับ และครั้งนี้ก็กลับมาเข้าไทยด้วยนะครับ คู่นี้ Sail Multi Camo เข้าไทยอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทนะครับคำว่า Multi Camo เนี่ย Camo ทุกคนแน่นอนครับ เป็นลายแบบ camouflage คู่นี้นะครับมันให้ camo หลายลวดลายหลายสีนะครับ ทั้งบอกว่าเป็นทหารบกทหารทางน้ำทหารเรือ คือมันมี camo เทา camo น้ำตาล camo เขียวนะครับ แล้วก็การวางเนี่ยสองข้างเนี่ยจะ mismatch กันเลยนะครับ ไม่ได้วางแบบว่าเป็นคู่สีที่คล้ายกันนะครับสองข้างจะให้ลวดลายของลายทหาร camo เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ สีส่วนใหญ่ในคู่นี้จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีเขียวเนาะตามบอกว่า swoosh แล้วก็ sock liner นะครับ รวมไปถึง insole ก็ได้เป็น insole สีเขียว tag แล้วก็ขอบลิ้นเนี่ยมันก็ได้เป็นสีเขียวเช่นกันนะครับอ่า outsole เช่นกันนะครับ จะได้เป็นสีเขียวเนาะผมว่าคู่นี้มันอิงมันได้ inspiration มาจากพวกสีของที่เขาใช้กันในกรมทหาร military นั่นเองนะครับ โดยรวมคู่นี้ผมบอกเลยว่าเดือดเดือดครับเดือด แล้วก็น่าจะโซเอาไปแล้วนะครับในหน้าเว็บไซต์ Nike นะครับผมใครที่กดได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันทีนะครับ คุณโชคดีจังเลย ไปต่อนะครับวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ มาดู collaboration กันบ้างนะครับ ระหว่าง High End Brand นะครับ อย่าง Prada นะครับ กับ Adidas เนาะในรุ่น Luna Rossa ยี่สิบเอ็ด นะครับ ออกมาทั้งหมด สอง สีเนาะมีสี Grey นะครับ กับ Core Black นะครับ ก็เป็นสีเทากับสีดำล้วนนั่นเองนะครับคู่นี้เอาจริงๆ ผมแบบไม่มีไอเดียเลยนะว่ามันมันคือรองเท้าดีไซน์มาจากอะไรคือแบบผมเองไม่รู้เลยไม่ไม่มีความรู้เรื่อง Luna Rossa ยี่สิบเอ็ด ยังไงเลยนะครับ แต่ก็ โดยรวมอ่ะคู่นี้เนี่ยผมให้ดีไซน์มันค่อนข้าง futuristic นะครับด้วยการเลือกวัสดุการตัดเย็บที่เชือกเนี่ยไม่มีโบนะครับเป็น Infinity Loop คล้ายๆกับแก๊ง Yeezy หลังๆเนี่ยก็จะใช้ Infinity Loop แบบนี้นะครับเราจะทำให้เห็นว่ารองเท้าเนี่ยมันค่อนข้างดูแบบ futuristic ดูแบบว่าล้ำยุคล้ำสมัยนะไม่มีการผูกเชือกแล้วเนาะสีที่ให้มาก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็สีเทานะฮะสองสีเลยขายสองสีแล้วก็จุดเด่นก็น่าจะอยู่ที่ข้างหลังนะครับแถบสีส้มที่อยู่บนบริเวณส้นเท้าเนี่ยที่เป็นอ่าเป็นยางสีส้มนะครับเขียนเอาไว้ว่า Prada เนาะก็เป็นแบบว่าเป็นงาน collaboration มันต้องมีโลโก้ของทั้งสองแบรนด์อยู่ในรองเท้าคู่เดียวกันนะครับอีกจุดหนึ่งที่มีอ่า Prada อยู่ก็จะเป็น insole นะครับ insole เนี่ยโอ้โหเป็น mesh นะถักกว้างเนาะมีทั้งโลโก้ Adidas Performance แล้วก็ Prada อยู่ข้างในนะครับ outsole เนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมแบบว่าดูแล้วแบบเฮ้ยไม่เข้าใจนะคือมองจาก traction เนี่ยลวดลายของพื้นรองเท้าเนี่ยมันค่อนข้างน้อยเนาะให้ความคิดเห็นอย่างนี้แล้วกันเนาะว่ามันเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างจะแบบว่าแฟชั่นไลฟ์สไตล์มากๆนะครับไม่ได้บอกว่าไปเอาไปทำแบบว่า performance อะไรทางใดทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าพื้นรองเท้าเนี่ยมันดีไซน์ค่อนข้างเรียบนะครับและอีกอันนึงก็น่าจะเป็นต้องพูดถึงก็น่าจะเป็นถุงอ่าเป็นทั้งถุงแล้วก็กล่องใส่รองเท้านะครับของรุ่น Luna Rossa ยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะเป็น Adidas แล้วก็เป็นแถบสีส้มๆนะครับเขียนไว้ว่า Prada นะถุงผ้านี้ใส่รองเท้าแล้วก็สามารถสะพายขึ้นหลังได้ด้วยนะครับสุดยอดนะครับกับ packaging ระหว่างแบรนด์ Prada กับ Adidas นะครับใครที่สนใจก็ไปลองดูนะผมผมเห็นว่ามีมีคนไทยใส่แล้วนะอินฟลูเอนเซอร์ไทยใส่แปลว่าน่าจะเข้าไทยนะครับยังไงใครก็ใครที่สนใจ collaboration ครั้งนี้ก็ติดตามข่าวสาร Adidas กับ Prada ให้ดีนะครับมาฮะมาต่อกันวันที่ ยี่สิบ แล้วกันเนาะกรกฎาคมนะครับกับงาน collab อีกแล้ว Clot นะครับกับ Nike Air Max วัน เค โอ ดี แล้วนะ Kiss of Death นะครับกับสีใหม่เลยสีล่าสุด Solar Red นะครับคู่นี้เนี่ย Kiss of Death เนี่ยผมเคยรีวิวในช่องแล้วนะก็จะมี Kiss of Death โอ จี แล้วก็มี Kiss of Death ชานะครับ ซี เอช เอ เนี่ยคืออันนั้นคือสองสีที่ออกมานานละสักพักแล้วนะครับ เค โอ ดี สี Solar Red เนี่ยสีล่าสุดเลยที่ไปหาข้อมูลมาเนี่ยเขาได้ inspiration มาจาก Kanye West นะครับคือในปี สองพันหก เนี่ย Kanye West เคยไปทัวร์คอนเสิร์ตนะครับเป็น Touch the Sky Tour เนาะอันนี้ชื่อทัวร์ของเขานะครับที่ฮ่องกงและเอดิสันเฉินนะครับที่เขาอยู่ที่ประเทศฮ่องกงอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ได้ออกแบบนะครับรองเท้า Air Max วัน เค โอ ดี สีพิเศษนะครับให้ Kanye West ใส่ขึ้นคอนเสิร์ตที่ฮ่องกงนะครับเป็นสีที่คล้ายๆกับสีที่ออกมาตอนนี้นะครับและก็และตอนนั้นคือไม่มีใครหาซื้อได้เลยนะคือมันจะเป็นสีแบบเฉพาะสำหรับ Kanye West เอาไว้ใส่ขึ้นคอนเสิร์ตนะแต่ตอนนี้มันก็ออกมาแล้วนะครับเป็นแบบว่า release แบบว่า สี Solar Red นะครับนี่เลยออกมาวางขายแล้วใครที่แบบว่าเออชอบสีนี้ชอบ เค โอ ดี อยู่แล้วนะครับคู่นี้น่าโดนมากๆนะครับ Air Max วัน เค โอ ดี เนี่ยมันได้รับแรงบันดาลใจนะครับเอา การแบบว่านวดฝ่าเท้าเนาะ Foot Reflexology นะครับมาดีไซน์นะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับกล่องใหม่นะครับ แล้วก็ดีไซน์ที่แบบตอนแรกเนี่ย เค โอ ดี เนี่ย Kiss of Death รุ่น โอ จี เนี่ยจะเป็นหน้าเท้าที่มันแบบว่าเป็นพลาสติกใสเนาะเราจะเห็นนิ้วเท้าแต่ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนวัสดุข้างหน้านะครับเป็น mesh สีเทานะครับ แต่ก็ยังมี airflow ที่แบบว่าสามารถมองเห็นเท้าข้างในได้นะครับ ส่วนต่างๆเนี่ยคล้ายกับตัว เค โอ ดี วัน โอ จี เลยนะครับอ่าดู insole insole คู่นี้เนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมากๆ ผมเองก็เคยรีวิวแล้ว มันจะเป็นบอกว่าลักษณะการกดจุดบริเวณฝ่าเท้า แล้วก็ให้มันเชื่อมโยงกับอวัยวะภายในของร่างกายนะครับ เจ๋งมากๆนะครับ outsole เนี่ยก็จะเป็น icy เนาะเป็น icy sole ที่เห็นเป็นรูปรูปเท้าเรานี่เลย สวยงามมากๆครับ กล่องก็คล้ายๆกับกล่องแบบขนมไหว้พระจันทร์นะครับ สวยงามมากๆครับ มีความเป็น Western Eastern ครับผสมผสานได้อย่างลงตัวนะใครที่เป็นแฟนรุ่นนี้เนี่ย ได้เก็บอีกสีนึงแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มาดูกันต่อนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ กับ Nike Dunk Low เอ็น วาย วี เอส เอ็น วาย นะครับ เอ็น วาย ย่อมาจากนิวยอร์กนะครับ ก็คือนิวยอร์กสู้กับนิวยอร์กนะครับ เอ็น วาย วี เอส เอ็น วาย นะครับ คืออะไรใช่ไหมทุกคนงง ผมก็ไปหาข้อมูลมาให้แล้ว New York วี เอส New York นะครับ เป็นรายการเป็นแคมเปญเป็นโปรแกรมนะครับ ที่จะคัดเอานักกีฬาระดับแบบ high school อ่ะ เป็นระดับแบบมัธยมปลายนะครับ ประกอบไปด้วย หก โรงเรียนเนาะ ก็จะมีวัตสันมีเวสต์โฟ มีลิงคอล์นพาร์ค มีเจอร์สนะครับ มีดิกแมน แล้วก็มีไทรสเตทนะครับ หก โรงเรียนนี้ครับก็จะเป็นโรงเรียนที่เขาเอาไว้คัดนักกีฬาเนาะก็มีสปอนเซอร์ด้วยนะมีสปอนเซอร์โดย Nike กับแบรนด์จอแดนเนี่ยให้จัดลีกในโรงเรียนอยู่แล้วนะเขาก็ไอ้นิวยอร์ก วี เอส New York เนี่ยไอ้โปรแกรมนี้ก็จะเอานักกีฬาที่เก่งๆเนี่ยตาม หก โรงเรียนเนี้ยมาทำ All Star Team นะครับแล้วก็มาแข่งกันอีกผลักดันคนที่เป็นนักกีฬาที่แบบโดดเด่นอะไรเงี้ยเข้าเข้าสู่ลีกอาชีพได้นะครับก็เป็นแบบว่ารายการที่ดีมากๆนะรายการหนึ่งเนาะ เอ็น วาย วี เอส เอ็น วาย Dunk Low คู่นี้จุดเด่นๆก็น่าจะอยู่ตรงบริเวณส้นเท้านะครับจะมีโลโก้ที่เป็นคำเนาะเขียนเอาไว้ว่า เอ็น วาย วี เอส เอ็น วาย นะครับก็ตามชื่อรายการเลยนะมาดูมุมข้างบนกันบ้างนะครับลิ้นรองเท้ากับ toe box เนี่ยจะได้สีเดียวกันนะฮะแล้วก็ tag บนลิ้นรองเท้าเนี่ยจะได้เป็น tag หนังนะครับเป็นสีส้มแบบสองเฉดเลย Nike ฝั่งนี้สีอ่อนฝั่งนี้จะสีเข้มนะครับส่วน insole จะได้เป็นสีส้มพีชแล้วก็บวกกับ Nike โลโก้ที่เป็นสีส้มนะครับคู่นี้สวยงามมากๆเลยและ detail ที่สวยงามที่สุดสำคัญที่สุดเลยก็คือบริเวณ outsole นะครับที่เป็น icy sole นะฮะแล้วก็จะมีสลักเป็นลายมือนะครับเขียนชื่อโรงเรียนนะครับหกโรงเรียนที่อยู่ในโปรแกรม เอ็น วาย วี เอส เอ็น วาย เนี่ยก็โอ้โหสุดยอดอะถ้าคิดลองลองคิดดูดิถ้าเป็นแบบว่าเป็นชื่อโรงเรียนเราอะเอออยู่ตรงพื้นรองเท้าอะแล้วเป็นโรงเรียนที่แบบสนับสนุนโดย Nike กับ Jordan Brand อะให้ไปแข่งบาสกันโคตรภูมิใจอยากได้เลยครับ On Foot คู่นี้ก็สุดยอดนะฮะผมบอกเลยว่าใครเห็น On Foot แล้ว รับการป้ายยาไปเต็มๆนะผมเองก็ชอบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเข้าไทยหรือเปล่าแต่ส่วนตัวแล้วไม่น่ามองว่าไม่น่าเข้าไทยนะครับน่าจะเป็น ไปขายที่ฝั่งอเมริกามากกว่าเนาะเพราะว่า story ส่วนใหญ่มันไปอิงอยู่ฝั่งแบบว่านิวยอร์กมากมากเป็นพิเศษนะครับ ประมาณนี้คู่นี้ วันที่ ยี่สิบสามเนาะกรกฎาคมนะครับ มีรองเท้าเข้าไทยนะครับ เป็นงาน collaboration ระหว่าง Off-White กับ Nike นะครับ กับโมเดล Air Zoom Tempo Next Percent นะครับ เข้ามาทั้งหมด สอง สีเนาะมี Pink Glow กับ Black นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับ Nike Off-White เนาะที่ทุกคนแบบชื่นชอบ หลายๆคนชอบแบบว่าการดีไซน์ของ Virgil Abloh เป็นพิเศษนะครับ ที่ทำกับ Nike เนาะเขาบอกว่ามีการบอกว่าใช้ความเป็นศิลปิน ความ art เนี่ยออกแบบรองเท้านะครับ มีการเพิ่มลวดลาย มีการแยกชิ้นส่วนเปลี่ยนวัสดุเนี่ยหลายๆคนชอบชื่นชอบแบบว่าฝีมือของ Virgil มากๆนะครับ คู่นี้เนี่ยรอบนี้เนี่ย Virgil เลือกเป็นโอ้โหรองเท้าวิ่งนะฮะตัวท็อปเลย Tempo Next Percent นะครับพัฒนาให้มนุษย์เนี่ยวิ่งได้เร็วขึ้นวิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับโอ้โห Virgil ก็เห็นบอกว่าความทะเยอทะยานของ Nike ก็เลยเลือกเอารองเท้าคู่นี้มาทำนะครับอ่ะรองเท้าคู่นี้เนี่ยสุดยอดมากๆเลยเป็นเป็นรองเท้าวิ่งที่มีแบบว่า tag Off-White อยู่ แล้วก็บอกว่ามีการเปลี่ยนวัสดุหลายๆจุดเลยนะครับ มีเพิ่มตัวหมุดมาด้วยครับที่เอาโซแล้วก็สีเนี่ยระหว่างสีชมพูสีดำเพื่อนๆชอบสีอะไรผมถ้าเป็นผมนะรู้สึกถ้าจี๊ดๆเลยอะใส่แบบว่าอยากให้คนเห็นมองมองเท้าเลยก็คือเอาแบบสีชมพูเลยส่วนส่วนคนที่แบบ safe safe เนี่ยก็เอาเป็นสีดำเนาะเอาโซเอาโซเขียว แต่ไอ้สองสีเนี้ยมันมันคุ้นๆมันเคยออกมาในรองเท้าวิ่งอีกคู่นึงเนาะที่ราคาไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเออไอ้พื้นหมุดๆแบบเนี้ยเออเคยเหมือนเคยออกมาทีนึงแล้วสีก็เป็นสีชมพูแล้วก็สีดำเขียวแบบนี้ปะคุ้นๆนะเออดีไซน์ upper เนี่ยผมว่าเขาถอดวัสดุออกค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการแบบว่าปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมวัสดุนะครับสวยงามมากๆ ไม่ทิ้ง signature จริงๆนะครับ กับ Off-White ก็จะเป็นตัวเชือกรองเท้าเนาะมีเขียนเอาไว้ว่า shoelace นะครับ แล้วก็ตรงปลายกับตัวเชือกเนี่ยคนละสีกันอีกนะครับ แล้วก็มีพลาสติกนะครับ เป็น tag zip tag นะครับซิปลายเขียวตัดชมพู อีกตัวนึงเป็นเขียวนีออนตัดกับดำนะฮะโอ้โหเชือกรองเท้าสวยนะครับเอาโซสวยงามมากๆเลยคล้ายๆกับท้องปลาไงไม่รู้อ่ะใครที่แบบว่าสนใจตัวนี้นะครับเป็นรองเท้าวิ่งเนาะแต่ว่าไม่แนะนำเอาไปใส่วิ่งนะครับ ส่วน sizing ผมไม่แน่ใจเลย เพราะว่ารองเท้าวิ่งผมเองก็ไม่ได้ใส่แบบเยอะมากขนาดนั้นนะใครที่บอกว่าสนใจคู่นี้ก็ไปตามกันได้นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับอขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ กับ Air Zoom Tempo Next Percent Off White เดินทางมาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับรองเท้าคู่นี้เหมือนเลื่อนวางจำหน่ายยังไงไม่รู้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะวางจำหน่ายไว้กลางเดือนเนาะสรุปเลื่อนมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ กับ Nike Air Jordan วัน High Electro Orange นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับ Air Jordan วัน High นะครับ ในเมืองไทย ค่อนข้างได้รับความนิยมเยอะนะครับ ก็ใครที่สนใจรองเท้าคู่นี้ก็ ต้องพยายามนิดนึงนะครับ เพราะว่า Air Jordan วัน High ออกมากี่สี กี่รุ่นกี่แบบนะครับ ก็ ขายหมดโซเอาในวันแรกๆนะครับ แล้วก็สี Electro Orange เนี่ย Swoosh ดำ Toe Box ขาวดำแบบนี้เนี่ย โอ้โห มีสิทธิ์นะครับที่จะ โดนกวาดหมด shelf นะครับตั้งแต่วันแรกเลย แล้วส่วนด้านหลังนะครับ จะได้เป็น heel counter สีขาวนะครับ ankle strap สีขาวเนาะ wing logo สีดำนะครับ แล้วก็เชือกรองเท้ากับลิ้นรองเท้าเป็นสีเดียวกันนะฮะ มันก็จะเป็นดำๆเนาะ แต่จุดหนึ่งที่ผมพูดเหมือนเดิมเลยแล้วกันเนาะ เหมือนคลิปที่แล้วก็จะเป็นตัว tag ไนลอนบนลิ้นรองเท้าเนี่ยที่ผมชอบนะครับ มี สอง สีเนาะ Nike กับ Air เนี่ยเป็นสีขาว ส่วนสีส้มเนี่ยเป็น swoosh นะครับ มันก็เป็นล้อกับตัว ankle collar นะครับเป็นสีส้มเนาะ ส่วน outsole คู่นี้เนี่ยเป็นสีส้มนะครับ ก็สีส้มมีแค่ สอง จุดนะครับ มีแค่พื้นรองเท้ากับบนบริเวณข้อเท้านะครับ สวยงามมากๆคู่นี้ ถ้าเกิดเห็นของจริงแล้วโดนใจเดี๋ยว Ker Wu จัดรีวิวให้ทุกคนดูแน่นอนครับ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ กับ Adidas Yeezy Boost สามห้าศูนย์ วี สอง นะครับ กับสีที่ชื่อว่า Light L I G H T Light ที่แปลว่าแสงนะครับ ตัวนี้คู่นี้เนี่ยเห็นครั้งแรกตกใจเลย เคยออกมาแล้วหรือเปล่า เหมือนตัว Hyper Space นะครับ ใครที่คิดถึงสีนั้นพลาดไปเมื่อ สอง ปีที่แล้ว อยากได้สีนี้โอกาสใหม่ของคุณมาแล้วนะครับ คู่สีใหม่ด้วยนะเออวัสดุก็น่าจะแบบว่าดีขึ้นเนาะ Upper นะครับของ Yeezy สามห้าศูนย์ วี สอง Light เนี่ย Upper จะได้เป็นสีขาวครีมๆนะครับ ส่วนจุดที่มันเหลืองเป็นพิเศษก็จะเป็นตัว ช่อง translucent ครับด้านข้างเลย มันจะเป็นสีเหลืองนะครับไม่ต้องกลัวใส่แล้วเหลืองนะมันเหลืองมาอยู่แล้ว มีความสว่างใส่แล้วก็จะรู้สึกว่าเหมือนใส่ Yeezy แบบว่า Triple White นะครับแล้วก็ outsole นะครับก็จะเป็นสีแบบครีมครีมคล้ายๆ butter นะครับ คู่นี้ Yeezy Boost Sizing เนี่ยอย่างน้อยต้องบวก ศูนย์จุดห้า ไซส์นะครับ ไม่ควรใส่ตรงไซส์เนาะบวก ศูนย์จุดห้า หรือว่าบวก หนึ่ง ก็ก็ได้นะครับเนี่ยไปเป็น sizing guide ในคลิปนี้แล้วกันเนาะต่อมาวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะครับ กับ Three Way Collaboration เนาะระหว่าง สาม แบรนด์เลยนะ กับ Travis Scott Fragment Design กับ Nike นะครับ รุ่น Air Jordan วัน High Military Blue นะครับ ตัวนี้เป็นงาน collab Three Way นะครับ สาม แบรนด์เลย Nike Travis Fragment นะครับ สีที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย Military Blue นะครับ ประกอบด้วย สาม สีหลักๆเนาะน้ำเงิน ขาวนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ จุดเด่นถ้าดูถ้าดูจากด้านนอกตัวเท้าเนี่ยก็จะเป็น reverse swoosh นะครับ เป็น swoosh กลับด้านที่ Travis Scott ชอบใช้นะครับ ไม่ใช่ชอบใช้ใช้มาตลอดนะครับ กับ branding ของ Nike กับ Travis Scott นะครับ ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยก็จะเป็นน้ำเงินโทนที่ Fragment Design ชอบใช้นะครับ ส่วน Fragment Design เนี่ยทิ้งเอกลักษณ์ไว้ตรงไหนครับ ก็จะมีบริเวณด้านในตัวรองเท้านะครับ เป็น text ที่เขียนที่เขียนแบบรหัสรองเท้าของ Fragment Design เพราะว่า Fragment Design มองว่ารองเท้าเป็น งานศิลปะชิ้นหนึ่งครับต้องมีการแบบว่าเขียนจารึกลงไปเนาะดูรูปที่ส้นเท้านะครับสองด้านเนี่ยด้านหนึ่งจะได้เป็นโลโก้ของ Cactus Jack Travis Scott นะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็นโลโก้สายฟ้าของ Fragment Design นะครับโอ้โหมาครบจริงๆนะครับสองโลโก้ในคู่เดียวกันเลยเชือกรองเท้าที่ให้มาเนี่ยเป็นเชือกสีดำนะครับตัดกับลิ้นสีขาวเนาะแล้วก็ insole เป็นขาวแล้วก็โลโก้ Nike Air สีน้ำเงินนะครับล้อไปกับตัว toe box นั่นเองครับน้ำเงินตัวนั้นเลยลิ้นรองเท้าเนี่ยของ Travis Air Jordan วันเนี่ยจะมีจะมีผ้าเย็บสีดำนะครับข้างๆเนาะปกติเขาจะเขียนเอาไว้ว่า Cactus Jack นะครับแต่ข้างหนึ่งเนี่ยเขามอบให้ Fragment Design นะครับสกรีนเป็นโลโก้แบรนด์ของเขานะครับงาน collab แล้วก็แล้วก็กล่องรองเท้าของคู่นี้นะงาน collab เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเป็นกล่องรองเท้า Nike สีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีอ่าเป็นกล่องใส่พลาสติกอีกทีหนึ่งครับมีมีสามโลโก้เลยมี Air Jordan มี Fragment แล้วก็มี Cactus Jack นะครับ สุดยอดราคาของคู่นี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเปิดกันที่เท่าไหร่เนาะใครที่เห็นว่ามันขายเท่าไหร่ยังไงคอมเมนต์บอกกันทีนะครับราคาน่าจะแรงมากๆนะครับกับ Three Way Collab แบบนี้นะฮะเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีตัวโลมานะครับเดี๋ยวผมจะเอามาบอกกันอีกทีในปฏิทินรองเท้าคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับขออนุญาตปิดปฏิทินรองเท้าประจำเดือนนี้กับคู่นี้เลยนะครับ Nike Dunk High Collab Ambush นะครับกับสีใหม่เลย Flash Lime เข้าไทยอยู่ที่ หกพันสี่ร้อย บาทนะครับคู่นี้ก็เป็นคู่สีที่เท่าไหร่แล้วอ่ะมีขาวดำมีสีชมพูใช่ไหมครับแล้วก็ล่าสุดน้ำเงินดำขาวเนาะแล้วก็ตัวนี้ล่าสุดเลยครับเป็นสีเขียวนีออน swoosh ดำนะครับสวยงามมากๆเลยจุดเด่นของ Ambush Nike Dunk High ผมเองก็เคยรีวิวแล้วก็คือตัว Jumbo Swoosh นะครับที่มี ขนาดที่ใหญ่มากๆเป็นยางนะเย็บติดเลยบนตัวรองเท้าแล้วหนังที่ให้มาใน Ambush Dunk High นะหนังโคตรดีนะบอกเลยนะฮะ ไอ้ Jumbo Swoosh เนี่ยทำให้ที่มันใหญ่เกินรองเท้าเนี่ยทำให้หัวกับหางเนี่ยมันจะเลยออกไปนอกรองเท้านะครับสวยงามมากๆก็ดูซิ่งดู futuristic ตามฉบับของ Ambush นะครับและอีกจุดหนึ่งก็เป็นบริเวณส้นรองเท้านะครับที่จะมีการเสริมยางขึ้นมาเนี่ยแล้วก็มีโลโก้ Ambush นะครับว่า Ambush เนี่ยดีไซเนอร์คือยุนใช่ไหมครับเขาก็มีความเป็นผู้หญิงเนาะเขาจะ add แบบ add ส้นทำให้รองเท้าคู่นี้มันดูแบบผู้หญิงมากขึ้นนะครับแต่จริงๆตัวนี้ก็เป็นยูนิเซ็กนะครับใครที่ใครที่เป็นผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมดเลยนะครับขอให้เลือกไซส์ให้ตรงให้พอดีแค่นั้นเองนะครับอ่าเชือกรองเท้าให้มาเป็นนีออนนะครับลิ้นเป็น explode ข้างบนนะครับเราจะเห็นโฟมที่ไม่ได้ถูกเย็บอยู่ด้านบนนะครับอ่าแท็กบนลิ้นจะได้เป็นสีเขียวโลโก้ Nike สีดำพร้อมกับคำว่า Ambush นะครับเขียนอยู่ข้างล่าง Nike เนาะ insole ก็จะเป็น insole ที่มีโลโก้ Nike แล้วก็ Ambush เต็มพื้นรองเท้าเลยนะครับอ่ะคู่นี้สวยงามมากๆเลยครับใครที่ชอบ Nike Ambush นะครับไม่ควรพลาดเนาะสีนี้ก็เป็นสีจิ๊จ้านะครับสีแบบเดินรันเวย์สีแบบเอาไปใส่วันจันทร์ เหลืองเขียวนีออนแบบนี้แบบโอ้โหสุดยอดนะครับ ก็ไปดูกันว่าคู่นี้ผลตอบรับจะเป็นยังไงครับกับสิ้นเดือนนี้เลยนะครับ และนี่คือปฏิทินรองเท้าประจำเดือนนี้นะครับ ใครที่มีความคิดกำลังเล็งคู่ไหนอยู่กำลังจะหาซื้อคู่ไหนนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์ลงไปไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนมาด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่อง Ker Wu นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.